สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TARO Studio ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ TARO Studio นะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังที่จะขนของออกจากที่นี่แล้วนะครับอันนี้คือพวกคอมนะครับคอมแล้วก็เก้าอี้นะครับผมลำโพงนะครับก็คือตรงนี้ก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ ด้านขวามือเป็นที่แข่งแดกนะครับตรงนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งแดก วันนี้เราก็กลับมา
กลับมาอีกแล้ว
ในรอบ2 ปีครับนะตั้งแต่แยกกันไปนะ
นะครับ ใช่ครับ
เนี่ยบรรยากาศ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ตอนนี้สตาร์รัสก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ
โอ้ว่าไงครับ
ก็คือทุกคนครับตอนนี้ผมจะย้ายไปอยู่กับแอดแม็กแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมจะย้ายไปที่กทมนะครับทุกคนครับตอนนี้กำลังทำการย้ายห้องหรือเก็บของนะครับคอม สัมภาระต่างๆนะครับมีห้องของแอดแม็กเป็นที่จดจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ที่มา
ที่นอนที่ยับยูยีเรามาดูภายใต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห นอนยังไงให้เป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ยุบโอ้ยดูนอนได้ยังไงเนี่ยขาไม้ครับต่อไปอันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก ที่จะใช้ทำงานเพราะว่าต้องเอาไมค์ขึ้นสูงหน่อยเพราะว่าจะต้องแบบไม่ให้เห็นไมค์นะฮะเอาตอน UM 900นะครับไมค์ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับแนะนำเลยใครจะใช้ซื้อมาใช้ stream ได้เลยนะครับ
ยาวเหมือนกันนะผมอยู่ที่นี่มามัน7 ปีอ่ะ 7-8 ปีเลยนะครับผมแอดแม็กย้ายไปออกจากผมไปก่อนประมาณ 2-3 ปีผมก็อยู่นี่ต่อคนเดียว 3-4 ปี หรือ 2-3 ปีนี่แหละครับประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาบอกทุกคนนะครับว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะดีก็ไม่ดีแหละเรื่องที่ไม่ดีคือผมต้องย้ายอยู่กับแอดแม็กต้องจากที่นี่ไปนะครับใจจริงผมไม่ค่อยอยากจะเข้ากรุงเทพหรอกแต่บางทีอ่ะมันต้องเข้าไงเผื่อแบบจะทำคอนเทนต์นะครับทุกคนครับบางทีเราต้องก้าวต่อไปนะคนนะนี่ครับตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่นะครับก็เหลือนี้หน่อยครับขนไปบางส่วนแล้วนี่ก็เหลืออันนี้คอมนะครับพวกคอมเก้าอี้นะครับผมของออกกำลังกายอะไรก็ขายหมดแล้วนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับถึงจะไม่ลงคลิปมาเป็นปีแล้วหลังจากนี้ก็จะเห็นพวกผมบ่อยหน่อยนะครับเพราะพวกผมเนี่ยจะไปทำคลิปแล้วนะครับจะลงคอนเทนต์กับแอดแม็กต่อนะครับผมอาจจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับหลังสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยของทุกคนด้วยนะครับว่าคลิปนี้จะลงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนตัดต่อนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็นี่นะครับบรรยากาศนะครับผมเราที่เคยแบบสนุกสนานนะครับตรงนี้เราต้องจากกันไปแล้วนะสิ้นสุดมีต้องมีจากนะจ๊ะตรงนี้คือเป็นที่ที่ดีนะอยู่ที่บ้านนะครับผมโอเคทุกคนนี่ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมติดตาม TARO Studio ที่ทุกคนรู้กันโอเคทุกคนในวันนี้ผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง TARO Studio ด้วยนะครับไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะมาทำอะไรกันนะสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
การนี้อันตรายมากครับหม้อแปลงระเบิด
หม้อแปลงของใครครับ
ของพวกเราเนี่ยครับ
เอาของเราเหรอครับ
ตายหากันอยู่แล้ว
โอ้หม้อแปลง
กำลังโดนไฟไหม้ครับ
ของใครของบ้านเราเองนะ
ของบ้านเราเองครับ
พวกเราทำไงพวก
เรายืนดู
เรานั่งดูนะชิวๆครับชิวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เรายืนดู เฮ้ยเฮ้ย
เลย
เราจะนั่งดูเราจะเอาเก้าอี้มานั่งดูเฮ้ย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 
เฮ้ยนั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
ไป
บ้านผมเองครับบ้านผมเอง
จบเลย
ใช่ครับนี่ของบ้านผมเองครับเป็นไง
เป็นไงครับตอนนี้ก็อุ้ยไปเลยเลยครับดูครับ
ใช่ไหมครับ การไฟฟ้ายังไม่มาเลยโทรหาตั้งนานเลยนะ
เฮ้ยอุ้ยเย้
เฮ้ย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 เย็ดฮีโร่ฮีโร่ชิบหายแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
เย้
เป็นไงผมเองเมื่อกี้ฝีมือผมนี่ฉีดเลยนะรู้ไหมเมื่อกี้ไม่มีใครกล้าทำอะไรแต่ผมนี่แหละเป็นคนปิดงานอ่ะใช่จริงบ่แม่นบ่
เปลี่ยนปะ
ใช่แล้วผมเอง
ไปเรื่อยไปเรา
ไป ได้เงินมา200ไป
ไปแล้วเราไปแล้วไปแล้ว
ไปทีมงานเรา ใครว่าแต่บ้านนี้มันต้องใส่ไฟหลายแมน มันก็เลยระเบิดแม่นบ่ ดีได้มันบ่ฮอดลงสีเฮานี่ลงสีเฮาบ่ได้ใส่ไฟเด้ลงสีเฮาใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะโตเสียบ่
กำลังเซ็ง
โตหน้าตาโตบ่มีความรู้โตต้องเสียเฮา
สี่ตัวจะบอกสี่แต่ว่า
นี่ถ้าเกิดว่าลากมาลงสีเฮานี่นักเลยเด้พวก
บ้านหลังนี้มันก็มาเบิ่งขึ้นมาสี่
โอ้ยเนาะ